รู้ตื่นธรรมวันนี้เรามาจับกระแสข่าวของคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ ดาราพระเอกกล้ามโตที่มีกระแสข่าวฟาดไม่ยั้งกับการถูกโพสต์ว่าลืมบุญคุณหลังจากรวยแล้ว แล้วเราได้หลักคิดหลักธรรมและนำไปใช้ในชีวิตได้อย่างไรนะคะ จากกระแสข่าวเราเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาเขียนในในว่าผู้ ว่าดาราชายกล้ามโตพอรวยแล้วก็ลืมผู้ให้พระคุณ รายละเอียดคุณไปหาข้อมูลเอาละกันนะคะ รายละเอียดไปหาข้อมูลเอาแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร แต่ครูเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นบ้างแล้วแหละว่ามีกระแสข่าวนี้ดังในโซเชียลกับการที่มีคนออกมาโพสต์ถึงดาราหนุ่มกล้ามโต อาร์ตก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าผู้ชายกล้ามโตคนนั้นคือเขาใช่ไหม แชร์ไปแบบนี้อ่ะรายละเอียดเรื่องข่าวครูไม่อ่านแล้วกันค่ะแต่คุณได้อะไรกับเรื่องนี้หรือไม่หลังจากมีการถกเถียงกันในคอมเมนต์แชร์ฟาดกันไปมาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็เกิดการ ไลฟ์สดจากช่องแปดนั่นเองนะคะได้สัมภาษณ์คุณอาร์ตแล้วเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องหนึ่งไว้ดีมากเลยค่ะคือเรื่องยืมเงิน หลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมถึงไม่ให้ยืมล่ะลืมบุญคุณคนหรอแต่ความหมายของคุณอาร์ตอะค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูเป็นอยู่ ครูเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หลายคนมากนะคะเพื่อนคนรู้จักคนที่โบสถ์เอ่อรวมถึงหลายๆคนเยอะมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาให้เรายืมเงินเพราะเราไม่มีกินไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ซุกหัวนอนเขาช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ และสุดท้ายเขาเป็นคนที่เรารักเหมือนครอบครัวเลยค่ะ และสุดท้ายก็แตกแยกด้วยเรื่องนี้ด้วย การยืมเงินหรือทำธุรกิจใดๆก็ตามถ้าหากคุณทำร่วมกับครอบครัววันหนึ่งความรักที่คุณมีให้กับครอบครัวจะสูญหายไปและแตกหักไปได้หากมีการยืมเงินหรือธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้จริงที่สุดนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเมื่อไหร่ที่ทำงานกับพี่น้องมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดไม่ได้เต็มปาก อะไรก็ตามที่เราให้หยิบให้ยืมด้วยความรักความปรารถนาดีเจตนาดี วันหนึ่งมันจะมีความอึดอัดตำใจบางอย่างเกิดขึ้นค่ะและมันจะสะสมไปเรื่อยๆจนถึงขั้นแตกหักเหตุผลที่คุณอาร์ตเขาไม่ให้ยืมเพราะเขามองว่า วันนี้เขาเคารพใครถ้าเขาเลือกที่จะให้ใครยืม สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเขาจะไม่กล้าทวงค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่ทวงมันจะเกิดปัญหากระทบและแน่นอนค่ะถ้าเลือกที่จะให้ยืมเขาเรียกที่จะให้ดีกว่าเพราะอะไรล่ะคะเพราะว่าการให้ยืมเงินมันจะไม่ได้คืนเพราะน้อยคนมากที่ให้ยืมเงินคนแล้วจะได้คืนมาตัวครูในอดีตเนี่ยมีคนช่วยเหลือเยอะทั้งยืมทั้งให้นะคะหลายๆท่านครูยังไม่ได้คืนเงินเขาเลยนะด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อมอย่างช่วงนี้ครูก็มีปัญหาการเงินนะคะเรียน YouTube ครูยังไม่ได้เลยมันไปเข้าเดือนหน้าเพราะฉะนั้นปัญหาหนี้สินที่เข้ามามันก็เลยต้องจัดการวันหนึ่งครูต้องหาเงินให้ได้เพื่อเพียงพอ ทั้งกินทั้งดูแลครอบครัวแล้วก็จัดการหนี้สินรายวัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ขอยืมไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกยืมการไม่ยืมเงินกันเป็นสิ่งที่ดีค่ะครูพูดในไลฟ์ในคลิปเสมอเลยว่าตั้งแต่วันที่ครูประสบอุบัติเหตุเรื่องการเงินและเป็นหนี้จนยืมเงินคนห้าบาทสิบบาทไปทั่วเนี่ย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เรา เจ็บหนักกับการยืมเงินคนก็คือการถูกพูดลับหลังถูกเอาไปว่าเป็นมิจฉาชีพถูกกล่าวหามากมายเนี่ยจากเจตนาดีและเราไม่มีกินวันนั้นเนี่ยค่ะเหมือนหมาตัวหนึ่งวันนั้นเนี่ยแล้วเราไปถูกคนที่เรานับถือเชื่อใจ พูดร้ายใส่ร้ายเราเนี่ยเราเลย ตั้งปณิธานว่าจะไม่ยืมเงินคนรู้จักจะไม่คบใครอยากใช้ชีวิตคนเดียวไม่เป็นภาระใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจนถึงวันนี้ค่ะเวลาครูเดือดร้อนครูพึ่งใครไม่ได้เลยน้ำมันลดหมดครูพึ่งคนรู้จักไม่ได้เพราะครูไม่มีใครคบหรือครูไม่คบใครอาจจะเป็นอันหลักนะคะครูไม่ไปหาใครไม่สุงสิงกับใครไม่ทักหาใครจะทักหาใครหรือติดต่อใครเฉพาะเรื่องงานหรือจำเป็นความเป็นความตายเท่านั้นนะคะเวลาครูเดือดร้อนมาทำยังไงล่ะครูพึ่ง บุคคลที่ไม่รู้จักค่ะเช่นนอกระบบ ครูไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าใครมาค่ะการกู้นอกระบบของครูมันทำให้ครูสบายใจหนึ่งครูไม่เป็นขี้ปากใครแค่ครูรับผิดชอบจ่ายเขาให้ตรงเวลาหรือวันไหนไม่มีเจรจามันจบแค่เขากับครูไม่มีการต่อรองกับตรงนั้นแต่ถ้าครูไม่จ่ายครูรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองไม่ได้การกระทำตัวเองไม่ได้ เขาก็มากระทืบครูจากผลการกระทำของครูเองครูไม่ต้องโทษใครผิดพลาดอย่างไรรับผิดชอบเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนกับการกระทำนั้นมันดีกว่าการไปยืมเงินคนรู้จักค่ะเป็นขี้ปากเป็นหนี้บุญคุณ ถูกกล่าวหามากมายบางครั้งคนที่ให้ยืมเขาอาจจะเดือดร้อนแต่ด้วยความที่เขารักเราเขาก็ยอมเดือดร้อนเพื่อช่วยเราก็มีเพราะฉะนั้นครูคิดว่าการไม่เป็นภาระผู้อื่นการไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรรับผิดชอบตัวเองและ ควรมีในสังคมไทยเราด้วยนะคะ ถัดมานะการไม่มีการยืมหรือการไม่ทำธุรกิจร่วมกับคนรู้จักไม่ทำให้เกิดข้อหมางใจเล็กๆน้อยๆจนสะสมเป็นเรื่องใหญ่คุณเคยเห็นรายการโหนกระแสหลายๆรายการไหมคะที่เป็นนักร้อง รีวิวสินค้าทำคดีความให้กันสุดท้ายแตกหักเพียงเรื่องของธุรกิจเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองสะสมจนเป็นเรื่องใหญ่การจ่ายค่าคอมไม่ตรงเรื่องชู้สาวเรื่องเวลาเรื่องทำงานให้กันฟรีไหมการเลี้ยงกันการจ่ายมากจ่ายน้อยมันสะสมหมดละค่ะถ้าคุณรักใครวันนี้อย่าไปยืมเงินกันเลยค่ะอย่าไปยืมเลยอย่าทำธุรกิจร่วมกันด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะทำให้เราแตกหักได้เช่นกันเป็นเพื่อนกัน รักกันมากค่ะ ทะเลาะกันแทบตายก็ไม่เคยเลิกคบกัน ลองเปลี่ยนมาเป็นแฟนสิ วันหนึ่งทะเลาะกัน มันจะกลับมาดีกันเหมือนเพื่อนไม่ได้เลยค่ะครูหวังว่าเนื้อหาสาระนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน ที่จะเอาไปใช้เป็นหลักคิดหลักธรรม และใช้จริงในชีวิต เพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ และมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเป็นสุข และปลุกจิตสำนึกของคุณให้ตื่นรู้ตื่นธรรมนำธรรมะไปใช้ให้เจริญเติบโตร่วมกันค่ะ หากชอบเนื้อหาสาระนี้อย่าลืมติดตามช่องครูนะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดหัวใจ ฝากกดรายการโปรด ฝากแชร์ และสำคัญกว่านั้นกดโปรแกรมสมาชิก กดให้ของขวัญที่ข้างล่างได้นะคะ แล้วเจอกันในทุกๆไลฟ์และคลิปวิดีโอ ฝากคำถามมาได้เรื่อยๆ แล้วเจอกันค่ะ